บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะฮฺที่ 4 อัน-นิซาอฺ สถานที่ประทานซูเราะฮฺเมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 176 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 35
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
คำแปล และถ้าหากสูเจ้าเกรงว่าทั้งสองจะแตกแยกกัน ดังนั้นก็จงแต่งตั้งตุลาการคนหนึ่งจากญาติของสามี และคนหนึ่งจากญาติของภรรยา ถ้าหากทั้งสองฝ่ายปรารถนาที่จะปรองดอง อัลลอฮ์จะทรงสร้างหนทางประสานระหว่างเขาทั้งสองให้ แท้จริง อัลลอฮ์ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง และเป็นผู้ทรงตระหนักเสมอ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 60 ของประโยคที่ว่า ดังนั้นก็จงแต่งตั้งตุลาการคนหนึ่งจากญาติของสามี และคนหนึ่งจากญาติของภรรยา ถ้าหากทั้งสองฝ่าย อรรถาธิบายว่า ทั้งสองฝ่าย หมายถึงทั้งฝ่ายตุลาการและคู่สามีภรรยา ในการทะเลาะเบาะแว้งกันทุกครั้ง การประสานรอยร้าวของสองฝ่ายสามารถเป็นไปได้ ถ้าหากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องปรารถนาการปรองดองกัน และถ้าตุลาการพยายามที่จะทำให้เกิดการปรองดองโดยจริงใจและยุติธรรม อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 61 ของประโยคที่ว่า อัลลอฮ์จะทรงสร้างหนทางประสานระหว่างเขาทั้งสองให้ แท้จริง อัลลอฮ์ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง และเป็นผู้ทรงตระหนักเสมอ อรรถาธิบายว่า ในอายะฮ์นี้ กุรอานได้จัดการวางแผนไว้อย่างหนึ่งเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างสามีและภรรยา กล่าวคือ ก่อนที่จะมีการนำเรื่องความขัดแย้งไปสู่การตัดสินของศาล หรือการแยกกันโดยเด็ดขาด ทั้งสองฝ่ายจะต้องหาทางประนีประนอมกันก่อน แผนการของกุรอานก็คือ แต่ละฝ่ายจะต้องตั้งตัวแทนของตนมาเพื่อพิจารณาสาเหตุของความขัดแย้งและพยายามหาทางออกในการแก้ปัญหา แน่นอน ผู้ที่เหมาะสมจะมาทำหน้าที่นี้ก็คือญาติของทั้งสองฝ่ายที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เกี่ยวกับเรื่องใครจะเป็นคนแต่งตั้งตัวแทนที่จะมาทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการนั้น อัลเลาะห์ได้ทิ้งเรื่องนี้ไว้โดยไม่ให้คำตอบ ทั้งนี้เพื่อที่แต่ละฝ่ายจะได้แต่งตั้งตัวแทนของตนขึ้นมาคนหนึ่งจากบรรดาญาติของตนเอง ถ้าหากทั้งสองฝ่ายต้องการที่จะไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้ง หรือผู้นำของทั้งสองครอบครัวอาจจะริเริ่มขึ้นมาก่อน และมอบหมายการทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยให้แก่ตุลาการสองคน หรือถ้าหากกรณีความขัดแย้งถูกส่งไปยังศาลแล้ว ก็อาจมีการแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการขึ้นมาสองคน ก่อนที่ศาลจะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องอำนาจของอนุญาโตตุลาการหรือตัวแทนที่ทั้งสองฝ่ายตั้งขึ้นมาเจรจาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งกันนี้ มีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่ ตามทัศนะของฮานาฟีและชาฟีอี อนุญาโตตุลาการไม่มีอำนาจที่จะตัดสินชี้ขาด แต่อาจจะแนะนำวิธีการต่างๆ สำหรับการประนีประนอม ซึ่งอาจจะเป็นที่ยอมรับหรือปฏิเสธจากคู่สามีภรรยาก็ได้ แต่ถ้าหากคู่สามีภรรยาเองมอบอำนาจให้อนุญาโตตุลาการเป็นผู้ตัดสิน ที่จะให้มีการหย่าหรือการแยก หรือดำเนินมาตรการอื่นๆ แน่นอน สามีภรรยาคู่นั้นก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของอนุญาโตตุลาการ ฮะซัน บัศรี กอตาดะฮ์ และนักกฎหมายอื่นๆอีกบางคน มีความเห็นว่า อนุญาโตตุลาการได้รับมอบอำนาจให้บังคับการประนีประนอมกัน มิใช่บังคับให้แยกกัน อิบนิอับบาส สะอีดบินจุบัยร์ อิบรอฮีม นะกี ซะบี มุฮัมมัดบินซีรีน และนักกฎหมายคนอื่นๆอีกบางคน มีความเห็นว่า อนุญาโตตุลาการมีอำนาจอย่างเต็มที่ที่จะใช้การตัดสินใจของตนเองเกี่ยวกับการประนีประนอมหรือการให้แยกจากกันอย่างใดก็ได้ตามที่เขาเห็นว่าเหมาะสม คอลีฟะฮ์อุษมาน และคอลีฟะฮ์อาลี เคยมอบอำนาจให้อนุญาโตตุลาการที่ท่านทั้งสองแต่งตั้งขึ้น มีอำนาจเต็มที่ในการที่จะสั่งประนีประนอมหรือสั่งให้แยกกันตามความจำเป็นของสถานการณ์ ตัวอย่างเช่น เมื่อกรณีของอากีล บุตรของอบูฏอลีบ และภรรยาของเขา ฟาติมะฮ์ บุตรสาวของอุตบะฮ์ บินรอบีอะฮ์ ได้ถูกนำมายังศาลของคอลีฟะฮ์อุษมาน ท่านก็ได้แต่งตั้งอิบนิอับบาส จากครอบครัวของสามีให้เป็นอนุญาโตตุลาการ และแต่งตั้งมุอาวียะฮ์ ให้เป็นอนุญาโตตุลาการของฝ่ายภรรยา และท่านได้บอกคนทั้งสองว่าให้ใช้อำนาจแยกสามีภรรยาออกจากกันได้ ถ้าหากสถานการณ์จำเป็น ในทำนองเดียวกัน คอลีฟะฮ์อาลี ก็ได้แต่งตั้งอนุญาโตตุลาการขึ้นมาสำหรับกรณีเช่นเดียวกันนี้ และท่านได้มอบอำนาจให้อนุญาโตตุลาการสั่งประนีประนอมหรือแยกคนทั้งสองออกจากกันได้ นี่แสดงให้เห็นว่าอนุญาโตตุลาการดังกล่าวนี้ไม่มีอำนาจพิพากษาคดี แต่ถ้าหากในตอนที่ได้รับแต่งตั้ง ผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องได้มอบอำนาจการพิพากษาให้ การตัดสินของอนุญาโตตุลาการก็มีผลบังคับเช่นเดียวกับการตัดสินทางกฎหมายอื่นๆ จบอายะฮฺที่ 35ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาซัยยิด อบุล อะลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้าที่ 345 ถึง 347 ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ